การผจญภัยของเรนและเท็ดดี้ตอนพายุคาจิกิ เรน เด็กชายผู้ร่าเริง และเท็ดดี้ลูกสุนัขแสนสน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคอีสานของประเทศไทย พวกเขามักจะเล่นสนุกด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเล่นในทุ่งนา หรือการกระโดดโลดเต้นไปตามลำธาร วันหนึ่งขณะที่เรนกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับสภาพอากาศ เท็ดดี้ก็กระโดดขึ้นมาบนตักของเขา ทันใดนั้นเสียงประกาศจากวิทยุก็ดังขึ้น พายุคาจิกิกรรม ลออังเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอีสานและภาคเหนือของประเทศไทย ขอให้ประชาชนเตรียมรับมือกับฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน เรนมองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้า เริ่มมืดครึ้มลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เท็ดดี้เริ่มเห่าเบาๆเหมือนจะบอกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ เรน ทันใดนั้นเอง แสงสว่างสีฟ้าอ่อนก็ปรากฏขึ้นที่มุมห้อง แสงนั้นค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างของปู่เมคา ผู้พิทักษ์แห่งสายฝนปู่เมคา พูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า ไม่ต้องกลัวหรอกเด็กน้อย ปู่จะมาสอนวิธีรับมือกับพายุคาจิกิ ปู่เมคาชี้ไปที่หน้าต่าง เมื่อฝนตกหนักสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เก็บของมีค่าขึ้นที่สูง และตรวจสอบปลั๊กไฟให้ดี อย่าให้เปียกน้ำนะ เรนรีบวิ่งไปช่วยคุณแม่เก็บของ และที่สำคัญที่สุด ปู่เมคากล่าวต่อ อย่าออกไปเล่นน้ำท่วมเด็ดขาด เพราะอาจมีกระแสไฟฟ้าหรือสัตว์มีพิษซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำได้ เท็ดดี้พยักหน้าหงกกอเห็นด้วย ฝนยังคงตกหนัก แต่บ้านของเรนปลอดภัย เพราะพวกเขาได้เตรียมตัวไว้แล้ว เรนและเท็ดดี้มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นสายฝนโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่นาน นักพายุก็เริ่มสงบลงแสงแดดอ่อนๆ เริ่มส่องลอดก้อนเมฆออกมา น้ำที่ท่วมขังก็เริ่มลดระดับลงช้าๆ ปู่เมคายิ้มอย่างใจดี เห็นไหมล่ะ ถ้าเรารู้จักเตรียมพร้อมเราก็จะปลอดภัย เรนและเท็ดดี้ช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านและบริเวณรอบๆที่มีน้ำท่วมขัง พวกเขาเก็บกวาดใบไม้และสิ่งสกปรกต่างๆอย่างขยันขันแข็ง เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เรนและเท็ดดี้ก็กลับมาเล่นสนุกกันอีกครั้ง พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยจากพายุ และรู้ว่าการเตรียมพร้อมนั้นสำคัญแค่ไหน